เทหนา8 เซน
สวัสดีค่ะ สร้างบ้านสองเราค่ะ วันนี้เทปูนแล้วนะคะ Strength 240ค่ะ ใช้ปูนไป3คิว ใช้คิวละ 2,050 บาท 3คิวก็ 6,150 บาทค่ะ ใช้ของตานกค่ะ ของ NC ก็อยู่ประมาณนี้ Strength 240นะคะ 3คิว หนา7เซนครึ่งถึง8เซนนะคะ เรียบเนียน พอเทเสร็จแล้วก็จะทิ้งไว้สัก 2-3 วันบ่มน้ำให้ดูนะคะ ใช้รถปูนสำเร็จ ปูนคอนกรีตสำเร็จค่ะ1คันรถ3คิว คิวละ 2,050 บาท 3คิวก็ 6,150 บาท ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะใช้ตะแกรงกั้นอีกทีกันแมวมาประทับรอยนี่ค่ะ ให้ดูค่ะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ เรียบร้อยเลย ง่าย ฝั่งห้องน้ำตรงนี้ตีแบบแล้วแบบมันหลุด ต้องเอาไม้มาดันอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะนี่นะคะ พอเทพื้นเสร็จแล้วก็จะขึ้นหลังคาแล้วค่ะ โครงหลังคา เขี่ยหัวเสาแล้วก็ทำโครงหลังคา โครงหลังคาถึงจะก่ออิฐอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวก็จะค่อยรีวิวมาให้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ยอมรับคำติชมทุกอย่างค่ะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ สร้างบ้านด้วยสองเราค่ะ ขอบคุณนะคะ ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ